ขอโทษนะคุณ ฉันจะเข้าไปในตลาดนะหารถกลับกรุงเทพไปทางนั้นหรือเปล่า
ไปได้ครับแต่ไกลนิดหน่อยเดินไม่ไหวหรอก
งั้นไปส่งฉันได้ไหมคะ
อ๋อไม่ต้องให้เงินผมหรอก ผมไปทางนั้นพอดี
ขอบคุณมากนะคะ
ฉันว่าพอเหอะว่ะ หยุดพับโครงการทุกอย่าง ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของสราลินละ เดี๋ยวเอาเงินฉันไปนะ แล้วก็หนีไปอยู่ฮ่องกงสักพักหนึ่งเพราะว่าเตี่ยฉันมีญาติอยู่ที่นั่น
แค่นี้ก็ซึ้งใจมากแล้วว่ะ เอาเป็นว่า ฉันจะรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีแล้วกลับมาแต่งงานกับแก คำไหนคำนั้น
เออ กูเป็นตุ๊ดก็ได้วะไอ้เจด พิศวาสมึงจะลงแดงตายอยู่แล้วไอ้เจดเอ้ย
ยังไม่ถึงอีกเหรอคุณ
ใกล้ถึงแล้วแหละทางนี้เป็นทางลัด ทะลุไปถึงตลาดได้
ดูด้านข้างหน้ามีรถตำรวจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหยุดหยุด หยุด ฉันยิงจริงนะ พี่สาว อยู่ไหน ออกมาเถอะ แถวนี้งูเยอะนะแทนที่จะโดนงูกัด มาให้เรากัดจะดีกว่า รับรองพี่สาวติดใจ
การเผชิญหน้ากับศัตรู สิ่งสำคัญไม่ใช่อาวุธปืนในมือแต่มันคือการควบคุมสามสิ่ง นั่นก็คือปืน อารมณ์ และสติ
ก็น่าสนใจดีนะ คิดว่าลูกดอกนั่นน่ะจะฆ่าฉันได้เหรอ อย่างมากก็แค่บาดเจ็บ แต่ถ้านายโดนปืนนี่นายถึงตายแน่ ฉันไม่คิดทำร้ายนาย โยนปืนนั้นมาให้ฉันและต่างคนต่างไป ฉันจะไม่แจ้งตำรวจ แต่ถ้าไม่ ฉันจะยิง
ยอมแล้วยอมแล้ว เราแค่ล้อเล่นกับเจ๊น่ะ นี่นี่ หลอกกูเหรอ
ใช่แต่นี่ของจริง โอ๊ย
ตาล
จูน
เกิดอะไรขึ้นวะใครทำแก
หนังนั่นน่ะสิ ข้าแค่คิดจะสนุกกับมันแต่ดูมันทำข้าสิ ผู้หญิงอะไรโคตรโหด
นี่มันรู้ไหมว่าแกเป็นใคร
ไม่รู้หรอก ไม่ใช่คนแถวนี้
คนที่อยู่ข้างนอกตอนนี้คนที่จ้างให้ผมไปฆ่าคุณ
BugABoo อินเตอร์